มีการส่งตัวอุยกูร์ไปกลับประเทศจีนหรือไม่หลังจากที่เมื่อคืนนี้พบรถตำรวจแบบผิดปกติแล้วก็ขึ้นทางด่วนแล้วก็มีเที่ยวบินจากจีนเดินทางออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองไป
ค่ะ
อันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ได้รับทราบเรื่อง
ยังยังยังไม่ได้คุยในรายละเอียดนะคะ แต่ว่า พูดจริงว่าเรื่องแบบนี้ถ้าประเทศใดก็ตามในโลกนี้ ถ้าต้องทำอะไรต้องยึดหลักกฎหมาย ยึดกระบวนการระหว่างประเทศ ยึดเรื่องของสิทธิมนุษยชน อันนี้คือเรื่องใหญ่ ถ้าทุกทุกประเทศต้องยึดเรื่องนี้เป็นหลักนะคะ
ว่าถ้ารัฐบาลจะส่ง
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
กระแสข่าวการส่งตัวชาวอุยกูร์ สี่สิบแปด คนที่ถูกจำขังไว้ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสวนพลูหลังลักลอบเข้าประเทศผิดกฎหมายมานานกว่า สิบ ปีกับประเทศจีน นายกรัฐมนตรีแพทองธารก็ย้ำว่าทุกอย่างนั้นต้องเป็นไปตามกฎหมาย ยึดกระบวนการระหว่างประเทศและหลักสิทธิมนุษยชนค่ะ ด้านนายรังสิมันต์โรมประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐก็อ้างถึงการเช็คข้อมูลจากผู้ใหญ่ในประเด็นการส่งกลับชาวอุยกูร์แต่ทุกคนต่างปฏิเสธในเรื่องนี้พร้อมระบุว่าหากรัฐบาลไทยส่งชาวอุยกูร์กลับประเทศต้นทางจริงอาจจะส่งผลกระทบต่อความตึงเครียดระหว่างไทยกับสหรัฐเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนเพราะว่าก่อนหน้านี้ไทยก็ถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนมาแล้วค่ะ
เคยมีการส่งอุยกูร์อุยกูร์ไปก่อนหน้านี้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาหลังจากนั้นคืออะไรฮะมีเหตุระเบิดเกิดขึ้น นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า ผมก็ไม่อยากจะไปทำนายอะไรนะครับแต่ว่ามองด้วยความเป็นห่วงว่าถ้ามันมีการตัดสินใจของรัฐบาลนะครับในการที่จะส่งคนอุยกูร์ไปให้จีนเนี่ยนะครับมันจะมีผลกระทบที่เกิดขึ้นในหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับแล้วก็เมื่อมาคำนวณทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับผมค่อนข้างแปลกใจนะครับถ้าถ้าเกิดว่ารัฐบาลตัดสินใจที่จะส่งขึ้นมานะครับผมก็ได้แต่ภาวนาว่ามันจะไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
นายรังสิมันต์โรมระบุถึงการหารือร่วมกันของพรรคประชาชนในการเสนอญัตติด่วนในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อใช้กลไกของสภาในการแสวงหาข้อเท็จจริงพร้อมปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นกรณีการส่งอุยกูร์ให้กับจีน เพื่อแลกเปลี่ยนกับการกวาดล้างกระบวนการคอลเซ็นเตอร์ดังนั้นนายกรัฐมนตรีนั้นจะต้องออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงโดยไม่ปล่อยให้คนไทยนั้นต้องรับความเสี่ยงค่ะ